นั่งทำงานอยู่บนห้องมองไปนอกหน้าต่างเจอนี่ครับ
คุ้นๆรังอย่างนี้จังเลย โอ้โห ที่ไหนได้
รังผึ้งล้วนๆเลยครับ แถมมีผึ้งงานเกาะอยู่เต็มไปหมดเลย จะเอาออกครับ ไปเตรียมเลื่อยมาเลื่อยละ แต่พอซูมเข้าไปเห็นมันเกาะกันอยู่นิ่งๆ ก็เลยเอ๊ะ ขอดูหน่อยนะ ปรากฏว่าส่องอยู่นานมันไม่ขยับครับ ก็เลยไปเอาไม้มาเคาะ แต่ว่าก็เตรียมกล้องไว้ด้วย ใช้ไม้กันสั่น ดี เจ ไอ Osmo หก นะครับ ยื่นเข้าไป แล้วนี่คือภาพที่ได้ครับ จะเห็นรังมาเป็นหกเหลี่ยมชัดๆต่อกัน และวัสดุหลักที่ผึ้งใช้ในการสร้างรังผึ้งคือขี้ผึ้งฮะ ซึ่งผลิตมาจากต่อมผลิตขี้ผึ้งที่อยู่ที่ท้องของผึ้งงาน ตัวมันกระจิตริด พอผลิตออกมาได้ก็ใช้ปากและขาครับ ขยี้ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเห็นตรงกิ่งไม้นี่ไหมครับ ผึ้งเนี่ยจะสร้างแถบขี้ผึ้งขนาดเล็กเป็นฐานก่อน แล้วค่อยๆสร้างเซลล์หกเหลี่ยมขึ้นจากฐานตรงเนี้ย แล้วก็จะใช้ปากและขาของมันเนี่ยในการปั้นและปรับรูปร่างขี้ผึ้งให้กลายเป็นเซลล์หกเหลี่ยมที่มีความสมบูรณ์แบบ คือเซลล์หกเหลี่ยมเนี่ยจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและประหยัดพื้นที่มาก มีกี่ตัวก็ช่วยกันทำแหละครับ สร้างเซลล์ขึ้นมาติดๆกันหลายๆเซลล์ จนกลายเป็นรังผึ้งที่สามารถเก็บรวบรวมอาหารและเลี้ยงลูกผึ้งได้ และก็จะใช้รังนี้แหละเป็นที่เก็บรวบรวมน้ำหวานและเกสรดอกไม้เพื่อผลิตน้ำผึ้งและเก็บไว้เป็นอาหาร นอกจากนี้นะครับ รังผึ้งก็ยังเป็นที่วางไข่เลี้ยงเลี้ยงลูกผึ้งด้วย นางพญาวางไข่ ส่วนผึ้งงานก็ป้อนให้อาหารตัวอ่อนจนทั้งเติบโต อย่างที่เห็นครับ การสร้างรังผึ้งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและก็สำคัญที่สุดของผึ้ง เห็นเห็นอย่างนี้เนี่ยกว่าจะมาก็คือแต่ละตัวต้องร่วมมือกันสุดๆ แล้วก็ดูแล้วมันมีความมั่นคงและมีประสิทธิภาพสูงมาก เลยตัดใจไม่ลงที่จะตัดมันทิ้งก็ปล่อยให้มันอยู่ไปสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง แต่จะไหวไหม ใกล้กันเหลือเกิน